อ๋อ นี่ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง
ที่
กว้าง
ปุ๊บบ่โลดเฮือนนี่เนาะ
แมนแมน
เป็นโศกเป็นหยังขนาดเลยนะแต่กี้นี่
แมนแมน ตะกี้แต่ว่ามันเป็นโศกมันก็บ่ได้เปื้อนได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนใส่ของน้ำของหยังก็เลยเปื้อน
เฮือนชาลานแป้นเพิ่นก็
โดย
ว่าปัง
ครับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะ
งง
วันนี้พ่อแม่พี่น้องเฮากับอยู่สะบุญอยู่ในเฮือนในซ่านเนาะบ่ได้ออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาสิไปส่งสการทางพ่อเบายาวเพิ่นหรือว่าพ่อเบาบุญพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็มีหลายคู่หลายคนมาเนาะเดี๋ยวสิไปหันกล้องไปทักทายสบายดีทุกคู่ทุกคนเนาะพี่น้อง เว้นตอนนี้ก็ยังอยู่ในเฮือนตัวเองพี่น้องเลยเนาะเฮาสิไปทั้ง งานไปส่งสการพ่อเบายาวอยู่ในเฮือนแล้วเฮาก็สิหันมาทางนี้ มีผู้ใดมาเฮือนแน่เนาะ สบายดีโด
โดยสบายดี
สบายดี
พี่น้อง
ยบ่าวจอน
เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
บ่าวลาวน้องพามีไอ้ายสมบัติ
โดย
โอ
ก็มากันหลาย้กูหลายคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะก็มีน้องลาตรีเอ้ยสา
บ่ โดย โดย
เอ้ยตุ๊ก
แล้วก็น้องอุทัย
น้องอุทัย
ใช้ใช้หาน้องลาตี
เพิ่นเพิ่นมาน้ำลัง
น้อง
โอ
น่าจะไปงานผู้ก่อน
ราตรีเพิ่นมาหลังน่า
้
แหละเนาะ
จะไปงานก่อนแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง
โดยโดย
ไปเจอกับเจ้าอยู่พุ่นแล้ว
โดย
เจอเจ้าอยู่หน้างานแล้วพ่อแม่พี่น้อง
โดยเนาะตอนนี้เฮาก็ยังอยู่เฮือนอยู่พี่น้องเฮาก็สิพากันย่างไปมีเบาเล่าวนี่เบาโจรนี่พี่น้องมานํกันเนาะ
โดย
โดยหลายคนพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็สิพากันจอดรถไว้นี่สิพากันย่างไปเพิ่นว่าบ่ต้องขี่รถย่างเอาเนาะ
แม่นแม่นเพราะว่ามันก็บ่ไกลพี่น้องเนาะ
โดยก็บ่ได้ไกลบันไดพี่น้องถ้าไปจอดพุ่นกับคนหลาย
แม่นแม่น
โดยป้า เจ้าคือเอาแว่นตานิบข้อเสือคักแท้ที่ใส่แว่นเข้าภาษาบ่ <laughs> โอ้ป้าพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างไปเลยเนาะ
ตายว่า ใช้ตอนขับรถมาแต่ พุ่นละเนาะพี่น้อง
ป้าป้าอาจารย์ตอนนี้เพิ่นกำลังป้าจับขากล้องย่างไปนำทางเลยพี่น้องเลย
ไปเบิ่งกันโลด
ไปไปเบิ่งน้ำกันเลยพี่น้องบรรยากาศก็สิไปถ่ายรอบๆเนาะพี่น้อง
น้อยพี่น้อง
พี่ไปทางนี้เด้อ
พี่เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิเข้าไป
พี่
เจ้าถิ่นและ
โดย
ย่างไป
พาอย่างเนาะ
ไปบุญ
ฮะให้ค่อยว่าพายางโอ
แกสินพายางแล้วเนาะ
้
โอเคเนาะพี่น้อง
โดยทางอาจารย์เพิ่นพี่น้อง โอ้ทางบาจรทางไอ้สมบัติให้ไอ้สมบัติย่างก่อนรถเจ้า เจ้าหู้ทางคือกัน
โอ้ โหโคตรหูได้
อ่ะบ่จื้อว่า
ฌาปนกิจศพ
เออโดยพี่น้อง โอ้แม่นว่าเพิ่นว่าไว้เลยก่อนน้องพะมี
ฌาปนกิจศพ
โอ้
แต่ว่าคือบ้านเฮานี่ใส่ชุดแบบใดไปก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
โดย โดยเพราะว่าบ้านเฮาเพิ่นใส่แบบใดก็ได้เพิ่นว่า
โดย
โดย
แต่ว่าในเมืองอีหลีกับเพิ่นใส่ชุดดำไปเนาะอาจารย์
โอ้ นั่นก็ทางขึ้น พี่น้องอันนั้นก็
แม่นใส่ชุดดำ
ทางเส้นนี้ก็คือไปเซโนได้น้องพะมีเส้นนี้ไอพี่ <laughs> โดยเนาะพระจรนี่ก็ไปทางวัดพี่น้องหรือไปทางเฮือนเบาเตียงเป็นเส้นนี้ โอ้ เฮาก็สิพากันไปทางเฮือน พ่อบ่าวยาวแล้วก็บ่าวบุญเนาะ ตอนนี้ทางอาจารย์เฮา น้องพามีแล้วก็บ่าวจรไอ้ายสมบัติพี่น้องเอ้ย
สบายดี
อื ม
เนาะพี่น้องเนาะไปพบพ้อกันอ่าอยู่
ตอนนี้เฮาก็ย่างไปนำทางถ้าเบิ่งว่าสิฮอดตอน
ยังไกลเติบ
ยังไกลเติบประมาณพุ่นแหละ บ่ไกลดอก
ฮอดบ่กิโลหนึ่ง
บ่ฮอด ใกล้ๆนี่ บ่ฮอดกิโลดอกจักหน่อยก็ฮอด
บ้านนี่แจ้งหลังคาบ้านของเจ้านี่
เป็นพันพุ่นแหละเนาะลุง
พันหลังคาบ่
ทางลุงก็สิไปงานบ่ อ๋อ เป็นพันพุ่นได้แต่ว่าแบบแบบท่านได้เข้าสมโนตัวเลขก็มีได้
โอ้
แบบว่าแม่น
ยอดเลย ยามบุญนี่บ่ต้องหาบ้านอื่นนะนี่
บ่มีแต่บ้านเจ้าของเต็มอื้อๆเด้
โดย
สุดยอด
จัก
พี่น้องเนาะ
พี่น้องเนาะ
ราคาเ
โอเค
ฮะ
ฮือนนี่
พี่น้องตอนนี้เราก็กำลัง
ทั้งหมด
เกือบพันพุ่นแหละ
ไปย่าง
แต่ว่าแบบบ่ทันมีสัมมโนก็มีเด้
ขอของบ่าวยาวพี่น้องเลยเนาะ
แบบ
หมู่บ้านใหญ่พอสมควร
และนี่ก็เป็นเขาเป็นทานเนาะ
อืม ใหญ่ได้หมู่บ้านโคกนี่พี่น้อง
ทานน้ำเพิ่น
ตอนนี้เรากำลังลงไปพี่น้องสบุน
โดยแล้วก็มี
ไปกินทาน
ผู้ใจดีเพิ่นทางฝั่งไทย
นำทางพอเบายาวเพิ่น
มีทาน สองร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ้านเฮาก็เอิ้นงานไปงานปลงศพเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นอ่างานฌาปนกิจศพประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
โดย ตอนนี้เรากำลังย่างไปนำทางอยู่เนาะพี่น้อง
แต่ว่าบ้านที่เฮา
มีบ่าวลาวนี่บ่าวจอนน้องพามีพี่น้องเอ้ยก็มาหลายคู่หลายคนเนาะ
บรรยากาศรอบๆเนาะบ้านโคกใหญ่
โอ้ ไปเด้ผู้เพื่อนเพิ่นก็ซื้อลงไปนี่ได้ตามทางเส้นนี้ลงไปโลด
ทางบ้านโคกใหญ่นี่แบบ
ไม่ให้
แม่นี่คือแบบนี้กับบ่ทันมีสัมมโนได้นี่แบบนี้นี่ ใหญ่
บ้านใหญ่
ใหญ่ใหญ่พี่น้องเลยนี่ก็คือ
มันนี่ก็เดี๋ยวพี่น้อง
เป็นอย่างเด้น้องพามีเนาะคือหันมายิ้มหวานแท้
คนกับเฮาพอ
ฮะ
นี่แหละเนาะ
บอก คือยิ้มหวานแท้
แต่ยายไปหายบ่ซะ
เอาเอาก็เว้ายิ้มหวานนี่ซื้อ ให้ไหมจ๊ะ โดยพี่น้องเพิ่นก็สิประมาณบ่ายสามเพื่อสิเคลื่อนที่ เอา บรรยากาศพี่น้องย่างลงไปเส้นทางทางเฮือนพอเบาเงา
มาแบบ ทางนี้เป็นเสือ
อืม
เคยมาแต่เพื่อนมาทาง มาปูเตียงเสร็จเนาะ เป็นปูจังยังไง
เส้นนี่ก็ไปปราสาทเลยได้เส้นนี้น้องพามี เส้นนี้แหละนี่ นี่
เพราะว่าน้องพามีนี่เคย
โดยเส้นนี้คือไปปราสาทเลยเส้นนี้
เคยเนาะจ้ะเนาะ
ประสานไปทางนี้
นี่
นี่ยังนี่กองสุพานนี่พานบ่นี่
นี่ ทานแน่น่ะ
ผ่านปีละกี่นี้เนาะแสดงว่าเขาเจ้าหาซื้อได้เนาะ
แมน เพิ่นซื้อไว้ขายต่อ ทางนี้กับทางไปปราสาทได้บ่เรา
อ๋อจำได้แล้ว
จำได้แล้วบ่วันนี้
มาทาง
อ๋อ นี่ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง
เรือบ้านกว้าง
ที่เป็นกระปุกบนรถเรือนนี่เนาะแต่ว่ามันเป็นโศกเป็นหยังขนาดเลยตะกี้นี่
กว้าง แม่นแม่น แม่นแม่น ตะกี้แต่ว่ามันเป็นโศกมันก็บ่ได้เปื้อนได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนใส่ห้องน้ำของหยังก็เลยเปื้อน
เรือนชาลานแป้นเพิ่นก็
โดย
อ่าคือแบบนี้แหละเนาะเนาะ
โดยเฮือนบ้านนอกบ้านนา
บ้านนอกบ้านนาชุมเฮา
โดยก็สิประมาณนี้
ประมาณนี้
นี่กับบรรยากาศรอบๆเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
หลังนี้บ่เฮือนน่ะ
บ้านโคกใหญ่พี่น้องเลย
เฮือนบ่พี่พี่พี่
หลังใด
ไปพี่
โอ้เห็นแนมแวบๆเห็นเอื้อยเกษาไหม
ใสคือตาลักแท้
เอาเด้หานั่งอยู่
ใส่ โอ้คือตาลักแท้เจ้า
เขาจะตุ๊กพร้อมหรือ
รอ
ป้
ว่า
เอื้อยเกษา
าเต้าผู้ใดได้นั่งอยู่ผู้ใดผู้หลายคน
กับไผน่ะ
จัก
กับไอ้ตุ๊กบ่
เขาจื้อสเล่งอยู่เขาจื้อสเล่งอยู่นี่
โดย ป้าพี่น้อง
เขาจะตุ๊กแน่นอน
นี่นี่นี่
บ่
นี่ อ่าไปสบายดีเลยซาป้าแม่บุญ
โดยปะ
เอออันนี้รถไปก่อนนี่นะ
รถสาตุกบ่อันนี้
โอ้ยสบายดี
อืม
มียังมาฮอดก่อนห้ามบ่นี่
ว้าย
อ่ะ
มาจะเหนื่อยค่ะไปเฮ็ดเวียกเชียวเขาจะขึ้น
อ่ะ
สบายด
ออกบ้านแล้ว
ี
โดยสบายดีสบายดี
โอ้ย สบายดี
เป็นน้องอุทัยบ่
มาแต่เฮิงแล้วบ่
อุทัยก็มา
มาแล้วเขามาแล้วเขาไปกินทานเพิ่น
เนาะ เบิ่งเบิ่งสิเบิ่งอืมกินทานแล้วแหละ
อืม
แล้ว
ไป
กินทานแล้วแล้ว
แล้ว
สาเฮาชุมเฮากันเนาะ
ไปเพิ่นกินทานเฮาไปกินข้าวไปกินทานก็เด้อ
เขาไปซอยเวียกคนละก็ออกมาดิ
โดยเดี๋ยวเขาไปกินทานเรือซาเด้อ
โดย
โดยกินแล้วอะไรก็ได้
โดย
แล้วแล้วก็ออกมา
แล้วล่ะบ่
โดยแล้วแล้ว
โอ้
ไปซอยเวียกคนละก็ออกมา
โดยป้าสาวตุ๊กคือใส่เสื้อฮูดซิบคักแท้นี่
ตัวมานำกัน
มันฮ้อน
อ่าจะบ่ฮ้อน
พักกันมาฮอดแต่เช้าพุ่นบ่
สองชั่วโมง
โอ้เป็นจังใดเมื่อยบ่
สองชั่วโมงปลายแล้ว
บ่ได้เมื่อยธรรมดา
โอ้
เมื่อแล้วคนแล้วโชเฟอร์ขับรถ
บ่
ซูเปอร์เป็นซูเปอร์
อ๋อ
เอาซูเปอร์มานำ
สาวหละบ่ได้มาบ่มื้อนี้
บ่
อ๋อ
สลาหันไป
ไปขอไปขอร้านไผ่
ขอเมีย
บ่
ขอร้าน
อ๋
ขอเมียให้ร้านชาย
ไพ่
อสาวหละเพิ่นค่าเวียกบ่มื้อนี้
ข้าวอยากคน
คุณมาแล้ววัน
เอ้าสาวตุ๊กผู้ใดเอาลูกเจ้ามานี่
เอาไปฝากเมียน
ฝากไว้นำไผน่ะ
ฝากเมียนเขาอยู่แถว
เอาไปข่าวกัน
อ๋อ
แล้วเขา คนหูจักไว้
โดย
คนอยู่มันเก่า
ไปฝากไว้
ไปฝากไว้
เมื่อยติมาเป็นได้บ้านเพิ่นบ่คือบ้านโตได้เนาะ
โดย ต้องหอบบอกว่า
ท้องห้าวเป็นได้หิวข้าวบ่
เขา
อ่าหิวข้าวว่าจังไดจังไปกินซะ
หิวข้าวกินน้ำแทนเขาหมด
ลองกินนะ
หรือว่าสิเมื่อกินเฮือนข่อยก่อนก็ได้บ่
เนียน
อ๋อแต่แล้วเอ้ย
เพิ่นสิปงนี่ก็เอ้ยอีกจักหน่อยเพิ่นก็ย่อข้าวดอก
โอ้
แต่แล้วเพิ่นกำลังเห็นกิน
โดยเพิ่นกำลังเฮ็ดกินเฮ็ดหยังอยู่เนาะ ใส่ข้าวน้องลาตีเด้จ้ะ
จ้าโจลงที่ไปทางใดบ่จัก
ลงกันแล้วบ่บัดนี้ลงทางแล้วบ่จักเนาะอย่างว่าเนาะ
โทรหายังโทรหายังไม่เห็นอยู่โทรหาละ
อ๋อโดย
มันบ่ได้หับสาย
อ๋อสงสัยเพิ่นยังคุยเวียกคุยหยังเพิ่นอยู่เนาะ
หัน บ่ให้เจ็บยังไปไปไปกับอุทัยเลย
โดย
ขับรถมา
คันให้มาอยู่พี่เลยก็สิสิเป็นตาอยู่ได้บ่อยู่บ้านโคกนี่ กระตุก สิเป็นตาอยู่ได้อยู่บ่
มันมีวันเห็ดเวียก
ว้า มันไกลบ่อนเฮ็ดเวียกได้อยู่บ้านโคกมันไกลเมือง
เลย มันไม่เฮ็ดเวียก
มันไกลเมืองเนาะ
หาหยังก็ยากเฮ็ดเวียกก็ยาก่
แม นไกลเมืองได้บ้านข่อยฮะ
ที่บุญไปหาหูในไปหาหูขี้เล็กกาวกับบ่มีเนาะ
อยู่พุ่นแม่น
อย่านางก็ไกลได้เห็นบ่ข่อยไปเอาอยู่บ้านเจ้า
อย่านางใกล้ๆ
คันสิเฮ็ดเวียกพอเราทางเนาะพื้นก็ไกลอีก
ว้า
บ่ได้ดอก
เออเนาะคือว่าบ้านไผบ้านมันเนาะ
จักหน่อย จักหน่อยยามน้ำไม่ลายอยู่ว่าฉัน
แม่นแล้ว
โอ
สิกินอยู่หั่น้
บ่
ยามน้ำไม่ลาย
โอ้บัดยามเดี๋ยวไม่ไรหาต้มถ่าข่อยเด้อ
เอาเลย
เนาะได้ไม่เป็นไรจะเฮ็ดปวก
ไปโลดข่อยสิไปเล่นนำ เนาะ
พอได้ปัวคนนั้นเนาะ
อ๋อเห็ดปวกออกหลายบ่
เฮ็ดปวกได้ไม่เป็นไร
โอ้
เดี๋ยวสิหาผักดอก
คันยามเห็ดปวกออกนะหาได้เด้ว้
ตีนมันซ้ำนี้แล้วเนี่ย
ว่าไป
าป่านนั้นบ่
เอาดีได้เฮ็ดปวกตาบเด้
คันว่าเห็ดปวกออก
แม่นแท้ล่ะคันกิน
เฮ็ด
เลยโทร
ตำนี้
ปวกตาบ
มาเด้อสิไปหานำ
แหละ ตำนี้
โดย
โดยพาไปหาเด้อคนมักมักหาเห็ด
แหละ
พอดีเราพาไปเหล่าป่า
ว่าข่อยแฮ่งมักแล้วข่อยอยากหาเห็ดอะไรได้อย่าเว้าเล่นได้นี่
เราป่า เอาอันนี้แล้วฝนตก
คันว่าเฮ็ดเห็ดออกเนาะโทรมาแล้วสิไป
เฮ็ดปวกดอกไม้
เนาะเพราะว่ามันใกล้ดงเนาะ
มันใกล้ได้มันอ้อมแท้หลายได้ค่ะว่ามันเคยออกหลายเทื่อนบ่ชอบอยู่
อ๋อ โอ้ย
มีแต่เขาก็อาศัยสิปลูกป่าแท้นะ
อ้าอากาศก็ร้อนร้อนมื้อนี้เนาะร้อนคักร้อนแน่
ฮ้อนจังวะ
พูดแล้วเพื่อเพิ่นสิอันนั้นก็ประมาณสามโมงสองโมงสามโมงเพิ่นจั่งสิเอาศพลง
โดย
เฮาก็นั่งเล่นไปได้น้ำในเด้อยู่น้ำกับพุ่นได้อยู่กับถังพู้นแหล้ว
ประมาณสองโมงพุ่นแหล้ว
ไป
นั่นแหละจะบอกเขาช่วยคนข่าวนางในโต๊ะเขาหลานมาผิวโอ้ย
โอ้ โอ้เดี๋ยวสิพาเข้าไปเนาะทางสาวสาสาวนี่เพิ่นหิวข้าวบัดนี้สิพาเพิ่นเข้าไปหากินข้าวก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่น
ต้องห้องว่าว่ามันมันอยากกินข้าวนะ
เพิ่นบ่แม่นบ้านเพิ่นเพิ่นก็เลยบ่กล้าเนาะเพิ่นบ่มีผู้ลึงแม่นบ่
เลย
โดยเพราะว่าเพิ่นก็บ่มีผู้ลึงบ่ได้เนาะมีแต่ลึงกับ
ไปขึ้นลายน้ำไปกินข้าวก่อน
โดย
เด้อ
ว้าแล้วแล้วข้าวบ่กินกินแต่น้ำส้มเจ้า
ไม่ได้ไม่ได้โอ้ย
จะเดินบ่บ่ฮู้ของน้ำอยู่เลยนะ
เดินน้ำได้เรียบถึงหน่อย
<laughs> อยู่ไปเองเดี๋ยวก็ลึงเองดอกแล้วว่าแต่อยากมาดำนาน้ำข่อย
ดำแท้กันกาพลอยนะมาหอดตะกาพุ่น
บ่
แล้วมันน่า
มาปลูกก้า มาปลูกก้าซอยเด้อเดือนหกนี่เบิดวิทย์สงกรานต์นี่
โอ้บ่ยากดอกปูกาหั่นตัดหาตัดไม้ลุงไปทาโลดแท้น่ะ
เว้าอีหลีได้สิ บ่บ่ได้เฮ็ดหลุมนะข่อยเอาเสียมจกขูดตะคองเลยมาโห้ยซอยข่อยได้ข่อยสิหาเจ้ามาปลูกซอยมันแล้วไว้สตุกพร้อม
โอ
ว่าเราคุณจะคล้องแล้ว
เด้อ
เอ
อะ
นี่แปลว่าเฮาเสียหญ้าออกเนาะแล้วเฮาก็เอาเสียมจกขูดคลองมันเด้ขูดแล้วเฮาก็เอาเข้าโหยไปตามคลองมันก็
อ
เออหวาน
เอาเอาเอาขี้ฝุ่นใส่บัดนี้เอาขี้ฝุ่นปกบัดนี้เดี๋ยวก็เป็นคลองออกเพราะว่าข่อยสิปลูกทุกปี
แบบหวานนะนะเนาะ
เคยอยู่บ่บ้านข่อยเอิ้นปลูกก้า
เคย
โอเค
เพราะว่าเดือนหกออกมาสุข่อยสิปลูกทุกปี
มีแต่มีแต่บ้านคอยมีแต่
เดี๋ยวว่าหวานแล้วบ่แม่นบ่
มีแต่
บ้านก็ตั้งหากเดือนเจ็ดจังหวานบัดนี้
อย่าว่า
เออปลูกแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ข่อยเฮ็ดก้า
ข้าวอันนั้น
บ่แล้ว
ปลูก
เด้
บ่แล้วเดี๋ยว
ปลูกข้าวงั้น
เออแม่นแล้วสิ
เดี๋ยวจะว่างับออกตัวเนาะ
ฮะ
งับกล้าเอาบ่เคยบ่
ไม่ได้งับข่อยบ่จักงับ
แน่ ครับแบบว่าเห็นอยู่เห็น
ฮะ
มันจะยากหยังคือ
นั่น
แบบได้
งับกา
เห็นแถว
งับเอาเอา
เอาเอาเสียมขึ้นมาแล้วก็ง่ายๆแล้วก็
เห็นแถวนั่นน่ะ
โอ้
วานเข้านั่นได้หน้าแล้วก็แปะลง
แบบว่าเอาเสียมเด้อเขาเลยเอาเอาเข้าใต้นั่นบ่เข้าใต้ห้อยเสียม
แม่น
แล้วก็เอา
แม่น
อ๋อ
ตัววันเขาใต้หันเขา
โดยโดยได้เอาเอาขี้ดินปกไว้บัดนี้
ดินปลูกไว้
อ๋อคือจุ๊บข่อยผัดเอาเสียมจกขูดตะคองมันเนาะขูดคอมันก็ห้อย
กระต่ายสวรรค์นี่กระต่ายสวรรค์ปลูกข้าว
โอ้
เฮ็ดบ่คือกันเนาะ
นี่
เอาลูกบ่
หาเอาหาเอาไม้ลุงมาตัด
สักหลงบ่คะ
อ๋อ
ตัดตัดมันซักผูซักปีแล้วแล้วก็เอามันนำ
สักหลงแล้วข้าวปอนใส่
เดือนหกหลังสงกรานต์เจ้าข่อยสิหาเจ้ามาปลูกข้าวซอย
แล้วข้าวปอนใส่ยุบใส่เนาะแถวสวัสเดอร์ยุบใส่
ยุบใจยุบใจเรื่อยๆหาอยากได้จักเม็ดอยากได้หาหกเลยดิ
เออ
เออเดี๋ยวข่อยสิให้เจ้ามาซอยสตุกนำ
เฮ็ดเป็นคุ้มเป็นคุ้มเนาะ แต่นั่นคือปลูกเนาะ
นั่นน่ะคืออยู่นะ
บ่ โอ้เอ้าอันนี้บ้านข่อยเขาเอิ้นปลูกก้าเนาะคลองเสียมจกเด้มันใหญ่เติบได้ซ้ำฝ่ามือ
แม่นแล้ว บ่คือบ่คือกันเนาะ เออบ่คือกัน
เอ
คือกัน
อันนี้เขาเฮ็ดเป็นคุมเป็นคุมแล้วก็ปอนเขาลงเนาะ
อ โอ้เป็นคุมเป็นคุมแล้วมันสิห่างมันสิได้น้อย
กับบ่ห่างเขายุบเขาลงมันก็เป็นกอเป็นกอขึ้นเนาะให้ว่าใช่มัน
อ๋อ ขึ้นเป็นกอเป็นกอเป็นจุกเป็นจุก
แม่น
อันนี้มันมันมันสิเป็นคลอ่งไปเลยเด้
อยู
แล้วบ่ได้โลกอีกวะ
อยู่มหาไชคือกัน
บ่ลกแล้วเนาะลกออกมาดำใส่หน้าให้ใหญ่แล้วบัดนี้มันเป็นเข่างานแบบ
อ๋อ
โอ้เป็นหวานเนาะเด้หวานเฮาเอิ้นหวานก้าแหละ
เออ
มันเป็นมันเป็นกี่เป็นกี่ไฟกี่มันนะ
เออแล้วว่าบ้านข่อยก็สิ
เดินไปกีบงาม
บ้านข่อยก็สิเอิ้นกล้าปลูก
เออ
เฮาเฮาเอาขี้ฝุ่นใส่เหมือนขี้ฝุ่นขี้งัวขี้เก็บอะเด้ถ้าปกมันขึ้นก็ยาวแบบมันยาวเฮาก็ไป
แปลว่าจังซั่น
ได้
ลกเอา
มันงามได้มันเป็นกีบได้ไหม
กินทานเพิ่นนั่นแหละ
ห้าสิบ
คะ
อืมพอแล้ว
โอ้
ใส่น้ำมันสี่สิบ
บ่
เกือบยันยันบ่ฮอดน้ำมันเพิ่นหน่อยหนึ่ง
ขี้ โอ้ยมันสิเป็นหยังเนาะ
ยังเหลือยังยังเหลือคนยังยังเหลือเงินหกสิบคนนี้ยืมต่อสิบพัน
อ๋อ <laughs> ฮอดบ่ฮอดบ้านบ่
ฮอด
ฮอดสี่สิบ
อ๋อฮอดเดี๋ยว เจ้าว่าไกลบ่อาเจ้าจากบ้านเจ้ามาพี่ความคิดเจ้า
ฮอดแล้ว ป้าโต
มาประตู
ฮะ
เติมหนึ่งแต่
โอ้ย
ไกลบ่
เด้อ
แต่สวรรค์มาเซโนเอพอแห้งอะเนาะ
ข่อยเที่ยวไปทุกมื้อบ้านเจ้าเจ้ามาซำนี้ว่าไกลข่อยไปทุกมื้อ
ยังว่าอยู่เดี๋ยวเนาะเทียบไปคุมือยังว่า
เด้อเฮา
โอ
นั่นแหละ
กำหนด้ให้เลย
เป็นไง
จากนี่มาหานี่เนาะ
เป็นไง
พ่อพี่น้องหกสิบหลัก
บ่ฮอดมีแต่
หกสิบหลัก
สามสิบห้าลักไปฮอดสวรรค์
โอ
บ่
้
บ่
จากอันจาก
แล้วก็มาลาว
จากนี่ไปหาอันจากสวรรค์มหาเสโนเสาหาลักแล้ว
แม่นบ่จากจากเซโนมาบ้านนี่เจ็ดลักได้
โอ้เจ็ดหลักบ่
แม่น
เดี๋ยวว่า
เจ็ดลักบ่มันบ่ได้ไกลแล้วจุมเจ้าบ่บ่ได้เที่ยวเรื่อยคือข่อยนี่เที่ยวซุมื้อเลยมันก็สิบ่ไกล
โอ้ เจ็ดหลัก อืม เจ็ดหลักรวมกันรวมกันไปแล้วประมาณสามสิบปลายเนาะ
อืม โดยประมาณสามสิบห้าลักแต่บ้านโคกฮอดสวรร้ค์
โอ สามสิบห้าหลักเออสมพอแล้วรถฮอดไว้
โดย อืม <laughs> โดยเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาทั้งสาวสาวสาวตุ๊กเพิ่นเข้าไปหากินน้ำกินในซะก่อนเนาะ
เลย
ไปบ่สาวสาว ไปซะเฮาสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเนาะอ่ะสบายดีเด้อไปหากินน้ำกินในก่อนพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะโดยสำหรับคลิปนี้สบุญก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็สิได้ไปทางงานศพพ่อบ่าวยาวและบ่าวบุญสำหรับคลิปนี้สบุญเขาขอขอบคุญขอบคุณไปทางพ่อแม่พี่น้อง
ไป
เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่ติดตามสบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้สบุญลาไปแล้วสบายดี